นี่ครับเป็นเมนูปลาหมึกอะไรวะนึ่งย่างปิ้ง นึ่งนะเฮ้ยพี่ผมชิมดิอร่อยนะ นี่เป็นร้าน อะไรนะหมึกดองเหรอ หมึกดองหมึกดอง ปลาหมึกดานังครับนี่ครับ อันนี้เป็นสาวเวียดนามฮะ ปลาหมึกสดไหม อร่อยไหม
เหมือนใส่ข่าอะไรเงี้ยนะ
น้ำจิ้มเหรอใส่อะไรนะ ข่าเหรอ พี่ตั้มเร็วชิมสิ
น้ำจิ้มโอเคเลย
ชิมดิชิมดิ
เดี๋ยวยาย่าจะลอง
ยาย่ายาย่า
รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ
นี่เป็นปลาหมึก
ปลาหมึก
สดมากๆฮะ
นะคะ
สดมาก แล้วน้ำจิ้มเป็นไงบ้างน้ำจิ้ม
ปลาหมึกสดน้ำจิ้มเนี่ยจะออกหวานๆเค็ม
ใส่ผงชูรสเหรอ
ๆไม่ได้ใส่ก็เหมือนจะใส่นิดๆแต่ว่ามันจะรู้สึกมันกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อมโอเคโอเค โอ้อันนี้อีกเมนูเอ้ยอันนี้เพิ่งสั่งไม่ใช่เหรอ อ๋อไอที่สั่งมาก่อนหน้านั้นคงจะไม่ได้แล้วล่ะ โอ้นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกนี่
นะคะโอเคมาก
โอเคโอเคต้องลองกินนะต้องลองกิน นะครับมานะ
อันนี้คือ star fruit นะคะเห็นไหมคะ
โอเคอันนี้เป็นอะไรนะมะเฟืองใช่ไหม
ใช่มะเฟืองนี่ค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก มาดานังต้องกินปลาหมึกครับปลาหมึกสดมากจริง